ปลูก เดี๋ยวคนปลูกข้าวโพด ใส่จักเม็ดละหน้าหลุมหนึ่งอะข้าวโพดอะ
นะ ใส่เม็ดเดียว ถ้ามื้อนั้นใส่สอง ถ้ามันเกิดอะไรบ่เกิดจับง่าย ถ้าใส่มันเต็ม ใส่หลุมละเม็ด จัดให้มันเสมอกัน ใส่ปุ๋ย
ข้าวโพดนี่
เหนียว
ซื้อมาโลเท่าไหร่
อันเดี๋ยวนี้เขาแบ่งขาย แต่กี้มันโล 800 วันนี้เขาแบ่งขายถุงละ
ป๊าด
240 เนี่ย มันแบ่งค่ะมีประมาณสิฮอด 1,000 เม็ดบ่
ซื้อมาจากร้อยที่นี่
200 เอาแบ่งเอา
200
200
200ก็สิได้หลายอยู่เดะเนาะ
หลายอยู่ ได้เบิดนี่ละ
นี่บ่
ได้เบิดอยู่ เป็นข้าวโพดเหนียวหวานเลยล่ะ แซ่บ ข้าวโพดพันธุ์นี้แซ่บ
พันข้าวโพด
ทั้งเหนียวทั้งหวาน
สิหยอดใส่นี่ หยอดใส่หลุมนี่ ใส่ปุ๋ยไปก่อน
ใส่ปุ๋ยก่อน แล้วก็คลุกยากันแมลงพร้อม บ่ให้มันมากัด
ปลูกซี้ซั้วบ่ได้เดะเนาะ
เออ
พวกอานาเพิ่นปลูกเพิ่นก็สิบ่ใส่บ่
โอ้ย เพิ่นก็ปลูกเหยียบแบบสมัยก่อนเนาะ จักจักจัก วันนี้ก็หนูกินซะด้วย หนูหลายก็เนาะ ต้องเบียร์หนูก่อน แต่ว่าปลูกไว้สิ เบียร์หนูไว้ น่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ยามหนูหลาย ว่าทำบาปหลายอยู่นั่นล่ะ บ่ได้เจตนาบ่บาปดอก มันมากินเอง บ่ได้ว่าสิให้มันมากิน
บ่ได้บอกมากินว่าติ
มันมากินเอาเอง เฮาบ่ได้เจตนา น่ารู้แล้ว กูบ่บาปดอก มันมากินของกูเอง
ได้หลายต้นอยู่เด้หม้องนี้เนาะ
ได้แล้วนั่นน่ะ 200 ต้นทั้งนั้น
200ต้นนี่ก็จักฝัก ต้นหนึ่งสิมีจักฝัก
มันกะบ่ทันได้ดอก มันฝักใหญ่ขึ้นไป ฝักละ 5 บาท
บ่ต้นหนึ่งนี่ต้นข้าวโพดมันมีจักฝักฮะ
อันนี้มันฝักเดียว มันฝักหนึ่ง
ต้นละฝักอะนะ
ถ้ามันงาม มันสองฝักที่มันก็ฝักน้อย มันก็บ่ได้สมบูรณ์ เฮาเฮ็ดให้มันฝักเดียว มันจั่งค่อย อันนี้มันเฮาปลูกในบ้านนี่จักสิฝักจั่งใดเด้อ มันฮ่ม มันมีฮ่มนำ แต่มันก็ได้เบิดซุต้น ตะกี้น้าคิดเอาต้นละ 3 บาท สมัยปลูกกับพ่อใหญ่น้อย
เดี๋ยวนี้ก็สิฝักละ
5 บาท สามฝัก 20 พุ้นหวาน
เอาต้มไปขายก็สิบ่ได้ฝักละ 10 บาทอยู่บ่
โอ้ย ร้านนี้เป็นคนบ่จังซั่นนะ คนขอกะ เออ เอาเลยนะ นี่แต่ง่ายๆ นะ
ปลูกข้าวโพดในบ้าน <laughs> พู้นอีกหม่องหนึ่งอะ
ข้าวโพดให้อีหม่อมเพิ่น
อีกหม่องหนึ่งพุ้น
ปลูกข้าวโพดต้มเหนียว
ย่างไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งกัน พุ้น หมู่นี่ก็แม่นข้าวโพด กำลังใหญ่ ปลูกเต็มหน้าบ้านนี่ก็ ได้หลายแล้ว ลงข้าวโพดแล้ว ลงเม็ด ลงเม็ดมันแล้ว ลงเม็ดข้าวโพดแล้ว
อันละเม็ด
อันละเม็ดหนึ่งบ่
เนี่ยแม่ดองเขา แม่เฒ่าเขาบอกนวล เอ้ย เฮ็ดจังซี่สิทันกินเด้อว่าซั่นนะ ทันบ่ทันก็ค่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะ ปลูกแบบนี้สิทันกินเด้อว่าซั่นว่ากับแม่กับน้า
กำลังถ่ายคลิป
นะ
เอ้า ว่าหันจะใส่เม็ดแล้วบ่